ก็สวัสดีด้วย ตอนนี้อยู่กับ เกม Driving Home คือเกมเนี้ยผมไปเจอใน Itch.io เหมือนกัน ก็คือแบบกำลังเบื่อเบื่อไม่มีอะไรอยากจะทำ ก็เลยถ่ายๆไป อ่ะ เจอเกมนี้ เห็นว่ามันแบบ มันเป็นเกมสยองขวัญที่ผมแบบ ไม่อยากจะอยู่ด้วยอ่ะ ก็เลยแบบหยิบๆมาหน่อยแล้วกัน ก็ลิงก์อยู่ใน description เหมือนเดิม ก็ถ้าใครอยากจะลองก็ไปตามในลิงก์ได้ มันเป็นวันอะไรวะ วันพฤหัส November ผมทำงานสาย เอ๊ะ ผมเลิกงานดึก ผมกำลังขับรถกลับบ้าน แล้วน้ำมันกูก็หมด ไอ ชิบหาย <laughs> กดอะไรวะ กด E เหรอ ฮะ W A D อ๋อเอ้ย S ถอยหลังได้ มีไฟด้วย อ้าวเฮ้ย ก็ขับไปข้างหน้าดิเอาให้กูขับเหรอ โอ้โห ถามจริง ก็นึกว่าจะให้ใครขับ โอ้โห ขับเองอีก มา ขับต่อไปเพลงก็เพลินดี กระจกมองหลังก็มี ขับรถไปมองกระจกมองหลังไปแบบ แต่ไปด้วยความสยดสยอง มองข้าง อ่ะ กระจกซ้ายกระจกขวาไม่มีใครวะ เฮ้ยทำไมมึงมาอยู่ในป่าลึกๆอย่างนี้วะเนี่ย กูถามหน่อย คือเกมเนี้ยผมเห็นว่ามันประมาณ10นาทีจบได้ ผมก็เลยแบบ อ่ะ10นาทีก็10นาทีวะ เป็น10นาทีที่กูจะทรมานตัวเองนี่แหละ ฮะ มีป้ายอะไรวะ ระวังถนนเหวี่ยงแล้วก็ระวังชนกวางด้วย ไอ้เหี้ยหินแม่งน่ากลัวจัด นี่คือแบบ นี่เร็วสุดได้แค่นี้เหรอ โอ้โห ขับไปถึง40คือถนนโล่งขนาดนี้มึงขับไปถึง40แต่เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกไฟเสียงรถมันเบาลงวะ เฮ้ย เฮ้ย ขับแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เร็วกว่านี้ดิ เฮ้ย ได้โปรด กลัวแล้วเนี่ย โอ้โห มึงวิ่งอยู่ที่ เอาเหี้ย เตือนอีก โอ้ย น้ำมันจะหมด มึงถึงได้ถามไง มาอยู่กลางป่าอย่างนี้ทำไมมึง ไม่เอาอย่างอื่นไป ทำไมมึงไม่ไป เตรียมรถน้ำมันไว้วะ กูถามหน่อย ฮะ เดี๋ยว ไฟติดติดดับดับด้วย รถผีเหรอ โอ้โห คือบ้านผมแบบ คือห่างจากปั๊มน้ำเหี้ย คือบ้านผมอะอยู่ห่างปั๊มน้ำมันคือประมาณเกือบ4กิโลอะ คือยังผมยังแบบ โอ้โห เชิด กด E ลงจากรถ อ่ะ ลงมา ใช้ F เพื่อ flashlight โอ้โห อย่างมืด แล้วกูขับอะไรมาวะเนี่ย อ่ะ ใช้โทรศัพท์ แต่ว่ามันไม่มีสัญญาณ ก็ถึงได้ถามไง ทำไมผมเลยเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า ตามหาน้ำมันต่อไป หรือบางอย่าง ไอ้ปั๊มดิ กด control เนาะย่องได้ กด shift วิ่งไม่ได้ ไอ้เหี้ยไอ้อะไรวะ อ๋อ ป้าย ตกใจ กูเห็นเขาขาแล้วกูสะดุ้งเลยเฮ้ย ไอ้ตายเหอะจอหนึ่งนั่งดูเกม อีกจอหนึ่งนั่งดูเคอง แล้วเคองไม่ได้เปิดไม่งั้นเสียงมันจะเข้า แต่แบบโอ้โห อุดมไปด้วยความ what the shit จะเจอไหมเนี่ย โอ้โห บ้านมึงอยู่ในป่าลึกๆไงเนี่ย ถึงได้แบบมาหาอะไรลึกขนาด เดี๋ยวนะ ฮะ คือคุณเห็นทางขวาไหม ทางขวา <laughs> คือแบบ ถ้าเอาไฟจ่อไปทางเนี้ยถึงจะเห็น แต่ถ้าคุณมองตรงไป แม่งมองไม่เห็น ต้องเดินเข้าไปใกล้ อ้าว มีบ้านคน ฮัลโหล เฮ้ย มีรถด้วย เฮ้ย ดิ เฮ้ย ผมเห็นบ้าน ผมเลยเดินเข้าไปถามว่ามีใครอยู่ไหม อ่ะ คือเกมมัน10 นาทีอะแต่ผมกลัว นี่ผมทุบรถแล้วผมเอาน้ำมันไปได้เลยไหม ขอดิ ผมตอบประตู ไม่มีใครตอบ มีใครอยู่ไหมวะไอ้เหี้ยกูนึกถึง Phasmophobia เนี่ย ไม่มีใครอยู่ ไปดีกว่า ไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าสัญชาตญาณเราบอกว่ามึงต้องค้นให้หมด เคาะไป2ทีไม่มีใครออกมา แต่แบบบ้านมันทำมาดีอยู่นะ เห็นปะ คุณมองเข้าไปคุณเจอบ้านอะ เคาะไปแบบ อ้อ fuck อ่ะผมเห็นประตูหลัง มันเปิดเอาไว้ แปลกจริงๆ คือมึงรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่มึงควรไม่ควรทำที่สุดอะ บางทีผมอาจจะเข้าไปโทรศัพท์จากในนั้นได้ คือสิ่งที่มึงควรจะทำที่สุดอะคือไม่ใช่เข้าไปในบ้านเว้ย เห็นปะ มึงไม่ควรเข้าไปในบ้าน มึง โทรศัพท์ อ่ะ ไม่มีใครตอบรับ เหี้ย ตอบไม่ได้ เห็นปะ คือแบบ โอ้ what the fuck โอ้ยเหี้ย ตกใจ บางทีผม อาจจะไปที่กาลาดเพื่อไปเอาน้ำมันก็ กาลาด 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 นี่ประตูหน้า กูเปิดทิ้งไว้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย กาลาด ไฟเปิดไม่ได้ ล็อก ผมต้องหากุญแจ โอ้ย คือแบบ เปิดไป มีอะไรยังไหมเนี่ย ฮะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้โอ้โหเหี้ยตกใจกูตกใจ มันลีนไม่ได้อ่ะมันลีนไปเช็คไม่ได้อ่ะ โอ้ยเหี้ยตกใจไหม โอ้ยตกใจ โอ้ ฟาก ขนลุก กูไม่อยากได้แก๊สโซลีนแล้วตอนนี้กูอยากออกจากบ้านไอสัตว์ โอ้ย โอ้ยขนลุก ทำใจลำบากโอ้ย หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก อ๋อแก๊สโซลีนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ อ่ะ เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่ง4 2ไอ ผมต้องวิ่งไปที่รถแบบบ้าครั้งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย รู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังมาด้วย มึงหลอนไปเอง โอเค ผมจะปลอดภัยตอนอยู่ในรถเติมน้ำมันแล้วก็ไปได้แล้ว เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย เปิดมาแบบ คือตอนนี้คือผมกรี๊ดนี่คือแบบไม่ได้ acting นะกรี๊ดจริง คือแบบผมแบบโอ้ เหี้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โอ้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคาเมนไรเดอร์ทั้งหลายช่วยกูด้วยที โอ้เติมน้ำมันเร็วเร็ว ขึ้นรถ ฮะเติมแล้วก็ไปให้เร็วที่สุดเท่าเป็นไปได้ โอ้ยกลับรถทันได้ไหมเนี่ย มึงเหยียบแรงกว่านี้ดิไม่ใช่40อะ แม่ง เชี่ย โอ้ กระจกหลัง มีกระจกหลังให้กูอย่านะมึง เฮีย โอ้เฮียมึงเปิดเพลง เฮียตกใจหิน เฮ้ยตกใจหินทางซ้าย โอ้ย หายใจเข้าหายใจออกขวัญเอ้ยขวัญมา อย่างที่บอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคอมเพลเดอร์ช่วยกูด้วย โอ้ยขับเร็วกว่านี้เถอะได้โปรด เฮ้ย เร็วกว่านี้ดิเฮ้ย โอ้เชิด บางอย่างมันไล่ตามมันอยู่ข้างหลัง อ๋อเฮีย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  โอ้ยจบเลยจบเหอะตัดจบคลิปเหอะไอสัตว์เดี๋ยวแม่กูเข้ามาด่าอีกโอ้ย